ในเรื่องของชิปประมวลผลนะฮะรอบนี้เนี่ยมีสิ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือชิป M1 ที่แรงขึ้นได้อีก โดยการนำ M1 Max เนี่ยนะฮะ2ตัวมาประกบกันกลายเป็น M1 Ultra นะฮะโดยการเชื่อมต่อแผงวงจรเข้าด้วยกันนั่นเอง โดยไอการเชื่อมต่อแผงวงจรนี้เนี่ยเขาจะใช้สถาปัตยกรรมการบรรจุชิปแบบเฉพาะที่ Apple เป็นคนพัฒนาขึ้นเอง ในชื่อของ UltraFusion นะฮะซึ่งมันจะต่างจากการเชื่อมต่อชิป 2 ตัวเข้าด้วยกันผ่านเมนบอร์ด ผลที่ได้จากการทำอย่างนี้ก็คือว่าความหน่วงที่ได้เนี่ยก็จะลดลง แล้วก็มีแบนด์วิดท์ที่เพิ่มขึ้น รวมถึงการใช้งานเนี่ยพลังงานก็จะใช้น้อยลงด้วย ในส่วนของด้านสถาปัตยกรรมหน่วยความจำแบบรวมของ Apple เนี่ยก็ขยับขยายไปพร้อมกับ ชิป M1 Ultra เช่นกัน โดยที่ bandwidth ของหน่วยความจำเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็น 800 GB per second มากกว่าชิปเดสก์ท็อป PC รุ่นล่าสุดถึง 10 เท่า และหลังจากที่เปิดตัวชิปใหม่ไปแล้วเนี่ย ก็ต้องมีอุปกรณ์ใหม่ที่มารองรับด้วยนะฮะ เนื่องจากว่า Apple เนี่ยเขาไม่ได้เปิดให้เราเปลี่ยนชิปเองดังนั้นก็ต้องมีอุปกรณ์ใหม่มารองรับชิปตัวใหม่ นั่นก็คือ Mac Studio นั่นเองนะฮะ โดยที่จะใช้ชิปประมวลผลเป็น M1 Ultra ในรุ่นสูงสุด แต่ก็สามารถจะเลือกใช้เป็นชิป M1 Max ได้เช่นกัน ในส่วนของรุ่นที่เป็น M1 Ultra เนี่ยนะฮะเขาเคลมว่าสามารถที่จะสตรีมคลิปวิดีโอ ความละเอียด 8K ได้สูงสุดถึง 18 สตรีมในเวลาเดียวกันนะฮะ ซึ่งก็เคลมว่าไม่มีคอมพิวเตอร์เครื่องไหนในโลกตอนนี้ที่สามารถทำได้นะฮะ แต่หากว่านำไปใช้งานในด้านกราฟิกจริง ๆ แล้วเนี่ย มันมีแค่คอมอย่างเดียวเนี่ยก็คงยังจะไม่พอนะฮะ แต่ก็ต้องควบคู่ไปกับจอที่ดีด้วยนะฮะ อย่าง Studio Display ใหม่นะฮะ ซึ่งเป็นจอ Retina 5K ขนาด 27 นิ้วนะฮะ ซึ่ง มาพร้อมกับกล้องแล้วก็ระบบเสียงที่มีประสิทธิภาพ โดยที่ไม่มีประสิทธิภาพได้เนี่ยอาศัยชิปประมวลผล A13 โดยที่กล้องความละเอียด 12 ล้านพิกเซลเนี่ยก็รองรับฟีเจอร์ Center Stage ด้วยทำให้การประชุมเนี่ยก็ดำเนินไปได้อย่างราบรื่น หน้าคนประชุมเนี่ยก็จะยังอยู่ตรงกลางของจอตลอดเวลา นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับไมโครโฟน 3 ตัวคุณภาพระดับสตูดิโอที่มีระดับเสียงรบกวนต่ำมาก เพื่อการโทรแล้วก็การบันทึกเสียงที่ชัดสดใส โดยที่ Mac Studio เนี่ยนะฮะตัวของคอมพิวเตอร์เนี่ยจะวางจำหน่ายเริ่มต้นที่ราคา 69,900 บาท และ Studio Display จะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 54,900 บาท แหมก็น่าแปลกนะฮะที่ Studio Display เนี่ยแทนที่จะรองรับ 8K ไปเลยนะฮะให้เหมือนกับที่ ตัวของ Mac Studio รองรับนะฮะก็น่าคิดเหมือนกันนะทำไมเขาถึงยังไม่ทำ 8K มันก็อาจจะเกินความจำเป็นไปมากพอสมควรนะฮะสำหรับจอ 8K ในปัจจุบันนะฮะแต่อนาคตก็ไม่แน่เนาะอ่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือรายการโลก IT ประจำวันนี้นั่นเองนะฮะ